สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTA San Online ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ในตอนที่ 5 ครับ อยู่ในเซิร์ฟของมอร์แกนครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับมาเราลองมาเข้าร้านนี้กันก่อนเลยครับ วันนี้ผมจะไปทำงาน ไอแล่ปลาครับชำแหละเนื้อสัตว์ครับมา ว้าว อันนี้ร้านอะไรอะ ร้านขายของเล่นครับ ว้าว ดูสิ มาเยี่ยมชมเฉยๆครับ โอเค มีอะไรให้ซื้อบ้างเอ่ย ว้าว อะไรวะเนี่ย เต็มเลยว่ะ นี่มีอะไรครับ เป็นแค่ร้าน ขายของเล่น ครับ เราไปทำงานแล่ปลากันดีกว่าคุณรถก่อนอื่นผมจะนี่อันนี้กันครับ จะไปเปลี่ยน skin กันครับ โอเค ไปลุยกันเลย ไปครับ ขับรถแบบชิวๆ ลองเปลี่ยน skin อื่นมึงสิ มา แล้วก็จะไปทำงาน แล่ปลากันครับ เฮ้ย มาตรงเขตชุมชน คนเริ่มเยอะครับ เริ่มแหลกครับ ขออนุญาตเพิ่มเสียงแป๊บนึงครับ โอเค มาแล้ว ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลครับ ขวามือนะครับ ถ้าใครบาดเจ็บ เราเข้าไปในโรงพยาบาลไปนอน เพิ่มเลือดได้ครับ ในนี้ครับ โรงพยาบาลคนเยอะจริงๆวันนี้ ป่วยเป็นอะไรกันเหรอพ่อหนุ่ม เรามาดู skin สิ จะโดนขโมยรถหรือเปล่าวะ เฮ้ย อย่าชนผม หาที่จอดรถก่อน รถซ่อนไว้หลังร้านจะหายไหม มีคนอยู่ว้าวเฮ้ยกำลังนัวกันอยู่เลย เยสลานประลองแล้วเนี่ย เวทีมวยว่ะ ลองก่อนลองดูดิ เวทีมวย
ตัวเดียวโจตัวเดียวจะร้อยแล้ว
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่น
จะรอแล้วฮะ เป็นเวทีมวยครับ ดูสิ
ตัวเดียวโจ
ไป
กูบอกกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
จะลองจะล่อเลยครับ โอเค เราไปแล่เนื้อกันดีกว่า ทำงาน ทั่วไป แล่เนื้อ โอเค ไปครับ มีคน จอดรอครับเดี๋ยว ถ้าจอดที่ร้านสกิน นี่มอไซค์หายชัวร์ครับ ไปแล่อาหารสัตว์กันเลยแล่สัตว์กันเลยครับ เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย เป็นที่จอดรถกาลาด ลงซ่อมรถเหรอพระเจ้าช่วย เฮ้ย เย็ดเย็ดเย็ดไปดีกว่า แรงนะ เพิ่ม speed ครับยืนขับแล้วเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันครับพ่อหนุ่ม ข้ามไป เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนครับ ผมเฮ้ย เดี๋ยวตกน้ำอีกผมจะไปทำงานแล่เนื้อครับ ข้ามหาสะพานข้ามไป ตรงนี้มันเป็นทำเนียบว่ะนี่ว่ะ จะทำอะไรกันนะกาลาดคืออะไร ไปครับ ฉีกออกมาทางนี้ เราจะไปเป็นเพชฌฆาต ชำแหละเนื้อสัตว์ดีกว่าครับ ข้ามสะพานไปเพื่อน ออมไหมเนี่ยน้ำมันก็ ลดไปทุกทีขออนุญาตดูแผนที่ครับ เฮ้ยโอ้โหถ้าย้อนกลับไปก็ใกล้แล้วครับมาไหนๆเราก็มาทางนี้แล้ว เฮ้ยมีคนตามเรามาว่ะ เยส แต่นี้ตังค์ติดตัวมีอยู่ 5,000 ครับ เดี๋ยวเราจะลองไปซื้อโทรศัพท์มือถือกับซิมกันเราหาเงินซื้อซิมก่อน ลัดมาทางนี้เลย โอเคมีใครเล่นอยู่ไหมตรงนี้คนเยอะเหมือนกันครับ ไป ใกล้ถึงแล้วพวก โรงฆ่าสัตว์ตรงนี้ครับ โรงชำแหละเนื้ออะไร ว้าว เฮลิคอปเตอร์ใครวะเนี่ย นี่ฮะนี่ฮะอันนี้ลง ชำแหละอันนี้นะฮะอันนั้นแหละ ชำแหละเนื้ออีกอย่างหนึ่งลองไปดูครับตรงนี้ก็มีครับตรงนี้ก็ใช่ชำแหละตรงนี้ก็ชำแหละเนื้อตรงนู้นก็ชำแหละเนื้อครับ อันนั้นชำแหละเนื้อปลาฉลามครับนี่ชำแหละเนื้ออะไรเราลองไปดูกันครับ ถึงที่แล้วเพื่อน ชำแหละเนื้อเสร็จเราจะลองไปส่งแก๊สกัน เดี๋ยวซ้าย ตรงไหนวะเนี่ยถึงแล้วเพื่อน เข้าตรงไหนวะเนี่ย เข้าซอยไหนวะเนี่ยเย็ด รถจอดไว้ตรงนี้ด้วย นั่นไงเวน ด้านหลังนี่เอง จอด ปีนรั้วมาไม่อยากจอดกลางถนนนะ ซื้ออะไรซื้อมีดโอเค ซื้อมีดก่อน ก่อนอื่น เราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน นี่ฮะ มาแล้ว บางชำแหละเนื้อ500โอเคไปชำแหละเนื้อที่ไหนเอ้ย นี่ฮะ เฮ้ยเห็นต้น ปาดเนื้อครับ อ๋อมัน เทียชิ้นครับ ชำแหละเนื้อสัตว์ ได้5 ทีครับ มา ทำไมไม่ค่อยมีคนมาทำเลย ไม่เห็นคนมาเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไป ทำนี่เสร็จเราไป ทำแล่เนื้อปลาฉลามกันดีกว่าครับเดี๋ยวดูสิเนื้อนี้มันจะได้เท่าไหร่กัน โอเค ได้ละครบแล้ว แพ็คเลย แพ็คดีกว่า มาครับโอเคได้เลเวล4นี่ขึ้นแค่4เองเหรอ XP โอ้โห ขอเช็คกระเป๋าแป๊บนึงฮะนี่ฮะ นี่ครับมีหูฉลามนะครับแล้วก็ เนื้อหมูแพ็ค โอเคข้าวสารก็มีโอเคเรากินน้ำกันก่อนดีกว่าก่อนที่คอจะแห้งไปมากกว่านี้ โอเค ลุย อีกทีนึง ไหนก็ซื้อมีดไปแล้วตั้ง500เวน ไป จะไปแล่เนื้อปลาฉลามกันครับ สงบดีครับ คนน้อยดีไม่มีคนดีครับ ตรงนู้นนี่คนเพียบเลยเนื้อปลาฉลามอ่ะ ชำแหละ ได้4แล้วโอเค ตรงนู้น ใกล้ๆนี่เองเฮ้ย มา ได้2แพ็คเดี๋ยวเราเอาลองเอาไปขายดูครับ นี่ มาแพ็คเนื้อหมู ไป1แพ็ค มาเฮ้ยได้มีดแล้ว ดีนะจอดรถเฮ้ยน้ำมันหมดปะวะ ลืมดับเครื่องครับ ข้ามก็จะข้ามได้ ไปครับ ไปแล่เนื้อ ไปแล่หูฉลามกันดีกว่า ไปที่คนเยอะๆไหนวะน่ะ มีร้านส่งแก๊สไหมเพื่อน ฉันเห็นอยู่เรืองๆมีร้านอะไรวะ เป็นบ้านครับ โอเค งานทั่วไป ชำแหละ อะไรวะ หูฉลามโอเค แล้วหูฉลามแล้วเราไปขายดีครับแค่2 แพ็คเฮ้ย จะได้กี่บาท จะพอซื้อโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า รัดไปเลย รถจอดไว้ไกลใกล้ๆเดี๋ยวมันหายไหม รถจอดไว้ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวรถหาย โอเค ดับเครื่องก่อน จอดไว้ตรงนี้ลง อย่างว่าอย่ามีใครมาเจอนะ ไปครับ ไปชำแหละหูฉลามกันดีกว่า เฮ้ยมีดไปไหนวะ โอ้โหเวน มีดหายเลย เก็บอาวุธซื้อมีดใหม่ อีกแล้วโก500โอเค500ก็500อะ ซื้อมีดใหม่แล้ว ผมว่าคงจะคุ้มนะ โอเคเหลือ 4,000 เอง มาครับ เยสใครเปิดลูกกรุงวะ นี่ครับงานไล่หูฉลาม ให้ได้ครบ10 ชิ้นฮะ กดไป10 ที เยส ตัวเบลเลอร์ฮะ หูฉลาม เปลี่ยนตัวมั่ง เยส
โอ้ยใครเปิดไมค์เนาะ
รักความเป็นไทยมากครับ ใครดูลิเกวะ
ปิดไมค์แน่ลูกพี่เอ้ยแสบหู
<laughs> เอาละครับ ไปแล่ตรงนู้นกัน ตรงนี้มีเสียงรบกวนแล้วเยส ตรงนี้ก็มีโอ้ยใกล้ไปใหญ่เลย ชำแหละหูฉลาม อีก5 คลิปไป1 6แล้ว7แล้วครับ8 8ตรงนี้ดีกว่า8แล้ว เข้าไปในตัวฉลามครับอุ้ยคนเยอะว่ะ8แล้ว9ค่อยไปแพ็กกันเก็บอาวุธได้ไหม แพ็คหนึ่งมี10ชิ้นฮะเดี๋ยวเราเอาไปขายกัน จบแล้วเพื่อน เอาไปขายกัน เก็บอาวุธ ทำไมมันเก็บไม่ได้วะ มีถ่ายก็ต้องซื้อใหม่เหรอไป แพ็คหูฉลามกัน ว่าไงครับ มันทำงานเหมือนกันเหรอ โอเคมาได้แล้ว1ชิ้น เยส นี่ฮะฉลามตัวเบิ่มเลยไป หารถเรากัน จอดไปตรงนู้นหยุดทำงานเราไปตลาดกัน จะขายได้เท่าไหร่ ไป รถฉันหายอีกแล้วเอ้ยไม่หายเว้ยฮ่าฮ่า ดีนะมาจอดไปตรงนี้ฮะ ไปกันเลย ปุ๊บ เป็นที่ ตลาด อยู่ไหนวะตลาดนี่ไงที่ใกล้ที่สุดเลย ที่ตลาดอะไร900กว่าเมตรเอง รับซื้อขนนกแก้วไม่ใช่ดิ ตลาดน้ำ กิโลกว่าไปเข้าไปในเมือง ของไปขายกันไปทางนี้ก็ได้ครับ ซื้อมีดไป2ที2อันดามละ500 2ดาม หมดไป1,000จะคุ้มไหม กับ2งานที่ทำมา ขายหูฉลามกัน เฮ้ยรถ มีคนมาส่งน้ำมันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล่วงน้ำหุ้ยเลี้ยวแป๊บเดียวโอ้เยสเกือบไปแล้วเพื่อน จะหายจะคว่ำหมดเลยไม่งั้นวิ่งไกลแน่ เดี๋ยวต้องรีบไปตลาดไปขายของกัน นี่อันนี้เมืองแร่ ไปครับ ขับรถเพลินๆคือว่ามาชมบรรยากาศ ในเซิร์ฟมอร์แกนอุ้ยเกือบชนเราแน่ เย็ด เราขี่ผิดเลนขับผิดเลนนะครับ ยกล้อได้ไหม ออกมาจากรันเวย์เลย โลกว่า ตลาดต้องมุ่งไปทางนี้ เส้นบายพาสครับ ลัดมาทางนี้เลยได้ไหม ขอลัดหน่อยนะเพื่อน ลัดมาตรงนี้เลยครับเพื่อจะเข้าไปตรงตลาด600กว่าเมตร 6,000 กว่าเมตรไป มาตลาดกัน ใกล้ถึงแล้วเพื่อน เราก็มาทางนี้ทางลัดเลย ไปได้ปะวะ ลองเสี่ยงดูมีรถจะเข้ามาทางนี้แต่เข้ามาไม่ได้ครับ ไม่ทราบว่าติดอะไรหรือเปล่า ลานจอดรถ มาตลาดน้ำกัน ผมเอาของมาขายครับ เฮ้ยคนเยอะครับกระตุกมากครับ แต่คนเริ่มเยอะเริ่มกระตุกครับ นี่ฮะตลาด
เขาเปิดข่าวเฮ้ย
เอ๊ะ ให้แมวติดไหลเปล่า
มา ใจเย็นครับใจเย็นมีอะไรกันครับ
เอ๊ะแมวติดไหลเปล่า
เฮ้ยพี่เบิ้ม มีหน่วยงานปราบปรามพวกไม่ใส่หูฟังมาครับ
เอาละครับ
แมวติดไหลหาแรกครับพี่
เฮ้ยใครเปิดทีวีอะไรวะ
แลกอะไรได้บ้าง
ราคาสินค้า
แมวติดไหลแลกอะไรได้บ้าง
เท่าไหร่เนี่ย หมูฉลามหมูแพ็ค200นี่ไม่คุ้มค่ามีดเลยฮะ
แมวอะไรแมวติดไหลแลกอะไรได้บ้างพี่
หมูแพ็ค 199 ไป
ใครสนใจแมวติดไหลเปล่า
เอาไปขายกัน เย็ด
หาแลกครับหาแลก
ไม่คุ้มเลย
ไอ้ 572มึงปิดไมค์หนึ่งว่ะ
ร้านนู่น
หาแลกครับหาแลก
เนื้อแพ็ค เนื้อแพ็ค2แพ็ค203ไม่คุ้มค่าแรงไม่คุ้มค่ามีดนะฮะ หูฉลาม เย็น จะได้รู้ครับ2แพ็คแพ็คก็200เองตาย ขาดทุนอยู่300กว่าบาทครับโอ้โหไปดีกว่าเวน
ขายแมวติดไหลครับหลังนี้เดี๋ยวมีคนมาซื้อครับหลังนี้มีใครเปล่า
อืม คนเต็มเลยฮะ
เอ้ยมึงขับรถดิเอาโง่อีก
เฮ้ยรถบัส
พี่
เวน
แมวติดไหลเปล่า
รอรถบัสมาอันนี้ละ
แมวติดไหลสนใจเปล่าไปให้สาวอะไรเงี้ย
ไป แข่งรถกันแล้วครับ มาดูการแข่งรถกัน โอเค เลยไปไหนกันต่อ ไปนู่นดีกว่า ร้านค้าทั่วไป ธนาคาร ร้านค้า เซเว่นโชว์รูม เซเว่นดีกว่าไป ซื้อโทรศัพท์กันครับ จะพอไหม ไม่พอแน่เลยเครื่องน้ำมันเฮ้ยน้ำเวนเอื้อ เวนแล้ว วิ่งไกลเลยละผม เย็ด แม่งโคตรไกลเลยอ่ะ ก็จะวิ่งไปถึงอ่ะ เวน ไป 3,000 กว่าเมตร มีใครอยู่แถวนี้ไหมขอติดรถไปหน่อยฮะ โดดไปโสดโดดกระโดดครับ ไป ไปครับ ใกล้ถึงแล้วพวก มันช่างเหนื่อยซะเหลือเกิน ซื้อของกันดีกว่าเฮ้ยแข่งรถกันอย่าชนผมนะผมไม่เกี่ยว โดดไปโดดหยิงยิงยิงนะ หิวข้าวแล้วครับ เฮ้ย ซุปเปอร์คัพใครวะPCX ก็มา ไป จะถึงแล้วพวก จะเอาจักรยานมาชนผม ไปวิ่งไปโดดไปก็ได้ จะถึงแล้ว นี่ฮะเซเว่น อีเลฟเว่น ถืออะไรครับพ่อหนุ่ม ก่อนอื่นเรามากดตังก่อน ตู้ ATM ตรงนี้มีไหม ลืมกดตังค์มาครับ เวทเยส ซื้อของดูราคาของดิ ปนร้าน ปนได้ฮะเฮ้ยมือถือ10,000 10 50เอง โอเค ไม่ได้กดตังมาหาตู้กดตังอะไรไหม เย็ด นี่เมื่อกี้ก็เป็นตู้กดตังไม่ใช่เหรอ เฮียอยู่ดีมาชนเราเฉยเลยฮะ เดี๋ยวต้องมีบวกฮะ ไปดิ ตู้เกม ใครวะ ไหนวะไอคนที่มาชนเรา ขอไฟซะหน่อยเถอะ เดี๋ยวรู้เลย นี่ไง จอห์นดาโกต้า มา ทำไมเรา ขอสักหน่อยเถอะ ยำนารอกันในร้านที่เราซื้อ มา มา เราลงไปนอนจมกองเลือดซะเวน อยู่ดีจะมาล่อเราเฉยเลยขับรถยังไงของนายวะ สมหน้า ไปครับ มาตรงนี้เลยกันโอเคครับในตอนที่5นี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่6ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ